สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ ห้า เคล็ดลับฟื้นฟูร่างกายหลังหายจากโควิดนะครับนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าติดเชื้อโอไมครอนนะครับ แล้วตอนนี้หายแล้วนะครับ แต่ยังรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมครับ ยังมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะครับ บางคนคิดช้าทำช้าตัดสินใจต่างๆช้าลงนะครับโดยบางคนเนี่ยนอนไม่หลับเลยครับ ดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณบำรุงร่างกายของคุณนะครับให้กลับขึ้นมาแข็งแรงเหมือนเดิมอาการต่างๆจะได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ข้อนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยจากโควิด สิบเก้า มาครับ แนะนำว่าให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แนะนำให้รับประทานอาหารกลุ่มโปรตีนครับ พวกเนื้อนมไข่ถั่วนะครับอ่ะพวกเหล่านี้นะครับก็จะเป็นอาหารจำพวกโปรตีนนะครับ ก็จะไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น ภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นนะครับอ่ะสำหรับเนื้อสัตว์นะครับ ก็แนะนำว่าให้รับประทานเป็นเนื้อปลาก็จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยไขมันจะต่ำแล้วก็มีไขมันดีอยู่ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้แนะนำว่าให้รับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับ ควรเป็นผักผลไม้หลากสีนะครับ เราก็จะได้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่ครบถ้วนด้วยนะครับ นอกจากได้วิตามินแร่ธาตุแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังช่วยให้การขับถ่ายในร่างกายของเราดีขึ้นด้วย เพราะว่าพวกผักผลไม้นะครับ ก็จะมีกากใยอาหารเยอะนะครับ อ่า ก็จะไปช่วยให้ร่างกายของเราขับถ่ายได้ดีขึ้น ร่างกายสดชื่นมากขึ้นนะครับนอกจากนี้อาหารที่ไม่ค่อยสุกนะครับ หรือว่าของสุกๆดิบๆต่างๆนะครับ หลังหายป่วยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้ารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีการปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรีย เชื้อพยาธิอะไรต่างๆ อาจจะทำให้เราลำไส้อักเสบแล้วก็ท้องเสียได้นะครับ ยิ่งทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอลงไปอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้หลีกเลี่ยงเลยครับ พวกของสุกๆดิบๆนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงมากขึ้นครับ ข้อที่สอง พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยจากโควิดครับ ควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แนะนำว่าในแต่ละวันเนี่ยควรนอนหลับสนิทนะครับ พักผ่อนประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้พักนะครับ ได้ฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนต่างๆนะครับ พวกภูมิคุ้มกันต่างๆ กล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าอวัยวะภายในต่างๆของเราหลังจากติดเชื้อหรือว่าหลังจากที่มันมีอาการอักเสบนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหายได้รวดเร็วมากขึ้นครับ ใครที่มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำเลยครับ ถ้าพักผ่อนได้เพียงพอนะครับร่างกายของคุณก็จะกลับมาเป็นแข็งแรงเหมือนเดิมครับข้อที่สาม ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ หลายคนที่เพิ่งหายป่วยครับ ยังมีอาการอ่อนเพลีย บางคนยังรู้สึกว่าเจ็บคอ คันคอนะครับ บางคนยังมีเสมหะ มีน้ำมูกอยู่นะครับ การดื่มน้ำเนี่ยช่วยได้เลยครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ เพราะว่าการดื่มน้ำเนี่ยครับ สำหรับคนที่มีอาการเจ็บคออยู่ครับดื่มน้ำเข้าไปก็จะช่วยให้ไอตัวบริเวณเนื้อเยื่อที่คอชุ่มชื้นมากขึ้นครับอาการเจ็บคอคันคอของคุณก็จะหายไปหรือว่าบางคนที่มีเสมหะเหนียวข้นอยู่นะครับเวลาดื่มน้ำเข้าไปเสมหะเหนียวเหนียวเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปก็จะดีขึ้นนะครับคอก็จะโล่งขึ้นนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับให้ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายสดชื่นด้วยสำหรับใครที่อ่อนเพลียอยู่เหนื่อยง่ายนะครับการดื่มน้ำเข้าไปนะครับร่างกายก็จะสดชื่นมากขึ้นอาการอ่อนเพลียก็จะหายไปครับแนะนำครับให้ดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสองลิตรขึ้นไปต่อวันหรือว่า เจ็ดถึงแปด แก้วครับก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณสดชื่นครับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นครับข้อที่สี่ออกกำลังกายนะครับสำหรับใครที่เพิ่งหายป่วยนะครับก็แนะนำว่าให้หันมาออกกำลังกายนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับนอกจากช่วยฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงแล้วนะครับยังช่วยให้ความดันของเราดีขึ้นไขมันในเลือดของเราลดลงนะครับน้ำหนักของเราลดลงครับช่วยบำรุงหัวใจบำรุงตับบำรุงไตด้วยนะครับโอ้โหประโยชน์เยอะมากเลยนะครับดังนั้นแนะนำว่าให้ลองมาออกกำลังกายดูครับไม่ต้องเยอะเลยครับอาจจะแบบเดินเบาๆวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานนะครับหรือว่าใครอยากออกกำลังกายที่บ้านนะครับก็สามารถเต้นแอโรบิกที่บ้านก็ได้ทำโยคะหรือว่าวิ่งในลู่วิ่งที่บ้านก็ได้นะครับแบบนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งให้ได้สามสิบนาทีขึ้นไปแล้วก็ในหนึ่งอาทิตย์ควรได้อย่างน้อยห้าวันนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของคุณเนี่ยฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงได้ปกติครับข้อที่ห้าลดความเครียดนะครับหลายคนเพิ่งหายป่วยนะครับแล้วก็ยังมีอาการที่อ่อนเพลียหรือว่าแบบอ่าบางทีบางคนเนี่ยยังไม่รู้รสไม่ได้กลิ่นนะครับแล้วก็เครียดมากตอนไหนจะหายสักทีนะครับอ่าเวลาเรายิ่งเครียดนะครับอาการมันก็จะไม่หายนะครับร่างกายก็จะทรุดโทรมลงครับดังนั้นแนะนำว่าให้ลดความเครียดลงนะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าครับว่าเฮ้ยจะหายไม่หายหายเมื่อไหร่แบบนี้นะครับยิ่งคิดไปคิดมาอาการไม่หายสักทีครับดังนั้นแนะนำว่าให้หากิจกรรมอื่นๆทำนะครับอย่างที่แนะนำว่าอาจจะไปออกกำลังกายเล่นกีฬาอะไรต่างๆก็ได้ดูหนังฟังเพลงนะครับพยายามผ่อนคลายตัวเองนะครับก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับนอนหลับได้สนิทมากขึ้นนะครับพอไม่กังวลอะไรต่างๆร่างกายก็จะสดชื่นมากขึ้นอาการต่างๆก็จะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับและนี่คือทั้งหมด ห้า เคล็ดลับนะครับที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณให้กลับมาเป็นปกติหลังหายป่วยจากโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอมีสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ข้อที่สองนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอข้อที่สามดื่มน้ำให้เพียงพอข้อที่สี่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและข้อที่ห้านะครับให้ลดความเครียดลงนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยครับว่าร่างกายของคุณก็จะดีขึ้นนะครับกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย